สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ สถานีตำรวจภูธรแม่สอดตรวจคนเข้าเมืองตากและกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่หกจัดกิจกรรมวันตำรวจแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลมวลชนอำเภอแม่สอดครับครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในรอบชิงชนะเลิศเพื่อเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันไทยคัพระดับจังหวัด นักลงทุนชาวจีนเข้าพบนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเพื่อการพัฒนาพลังงานสะอาดและโครงการรักษาสิ่งแวดล้อมในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ นักลงทุนชาวจีนเข้าพบนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเพื่อการพัฒนาพลังงานสะอาดและโครงการรักษาสิ่งแวดล้อมในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษค่ะ ที่ห้องประชุม เอ อี ซี ชั้นสอง เทศบาลนครแม่สอด นายไพศาลพงษ์มากสุข กรรมการผู้จัดการบริษัทไถ่ฟู่ประเทศไทยจำกัด และคณะผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานจากประเทศจีน เข้าพบและหารือ ดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ทั้งนี้ นักลงทุนจีนกลุ่มนี้ได้ทำการพัฒนาพลังงานชีวมวลและจัดการเรื่องขยะ และได้ดำเนินการสำรวจจากสถานที่จริงของประเทศไทยเป็นระยะเวลานาน ในระหว่างนี้ บริษัทได้ประสานนักวิชาการด้านวิศวกรรมพลังงานความร้อน จากมหาวิทยาลัยชิงหัว เพื่อทำการจัดการขยะมูลฝอยที่ได้มาตรฐาน ด้านการรักษาสิ่งแวดล้อม และได้เริ่มทำการทดลองในประเทศไทยในระยะหนึ่ง และทางนักลงทุนบริษัทนี้เล็งเห็นว่า แม่สอดที่ได้จัดตั้งจากรัฐบาลให้เป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษนำร่องของประเทศไทยและในพื้นที่แม่สอดต่อไปในอนาคตจะเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมทางนักลงทุนจึงวางแผนที่จะก่อสร้างโรงงานเพื่อจัดการขยะมูลฝอยในพื้นที่นครแม่สอดและพื้นที่ใกล้เคียงโดยการใช้เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นั่นคือหลักการสังเคราะห์แสงเทคโนโลยีการเผาไหม้ไม่ให้เกิดมลภาวะปุ๋ยชีวภาพโดยการนำขยะมูลฝอย มาแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าส่วนที่เหลือก็จะนำมาทำเป็นพลังงานเชื้อเพลิงได้อีกและชาวบ้านก็จะมีรายได้จากการทำขยะตามบ้านเรือนมาขายให้กับโรงงานโดยนายกเทศมนตรีนครแม่สอดจะได้นำเรื่องไปปรึกษากับผู้ใหญ่ในรัฐบาลต่อไป สถานีตำรวจภูธรแม่สอดตรวจคนเข้าเมืองตากและกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่หกจัดกิจกรรมวันตำรวจแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่กองกำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพันตำรวจเอกจำแรงสุดใจผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดเป็นประธานในพิธีกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณให้กับข้าราชการตำรวจเนื่องในวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรแม่สอดเข้าร่วมพิธีกว่า สองร้อย นาย พร้อมนำข้าราชการตำรวจกล่าวคำปฏิญาณพร้อมที่จะปฏิบัติตนอุทิศแรงกายแรงใจด้วยความเสียสละเพื่อปกป้องดูแลประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มกำลังความสามารถต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งมอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณแก่ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นและผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับสถานีตำรวจภูธรแม่สอดและกล่าวให้โอวาทแสดงความชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ร่วมกันปกป้องดูแลพี่น้องประชาชนด้วยความเสียสละมุ่งมั่นและอดทน
เพื่อนข้าราชการตำรวจที่รักทั้งหลาย เนื่องในโอกาสวันตำรวจเวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมศกนี้ ผมขอส่งความปรารถนาดีและความห่วงใย มายังเพื่อนข้าราชการตำรวจและพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยความจริงใจ วันตำรวจ ถือเป็นวันแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตำรวจ สิ่งสำคัญ ที่ข้าราชการตำรวจจะต้องพึงระลึกถึงอยู่เสมอ ต้องพัฒนาตนเองในทุกด้านมีความรัก ความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจ กันให้เป็นที่หนึ่งเดียวกันเพื่อขับเคลื่อน นโยบายของรัฐบาลและนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่ว่าพิทักษ์ชาติ ศาสน์กษัตริย์เป็นที่รักของประชาชน และเป็นหลักประกันความยุติธรรมและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ที่มีมาตรฐานสากล สามารถบำบัดทุกข์บำรุงสุขเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนให้ได้อย่างแท้จริง ทำให้ภาพลักษณ์ของตำรวจดียิ่งขึ้นต่อไป ผมขอขอบคุณเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่านที่ได้ทุ่มเทเสียสละกำลังกายกำลังใจ จนบางครั้งถึงกับต้องเสียสละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อดำรงไว้ซึ่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีของการเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ สุดท้ายนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือ อีกทั้งพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้เพื่อนข้าราชการตำรวจที่รักทั้งหลายและพี่น้องประชาชนทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัยมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงและสำลิดผลในสิ่งอันดีงามที่พึงปรารถนาทุกประการ
ส่วนทางด้านกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก ก็ได้จัดงานวันสถาปนาวันตำรวจแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เช่นกัน ที่บริเวณหน้ากองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก อำเภอแม่สอด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก พร้อมครอบครัว ได้จัดให้มีการทำบุญเนื่องในวันสถาปนาตำรวจแห่งชาติ โดยมีพันตำรวจตรียุทธนัย ภาคพาชัย ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก เป็นประธานในพิธี โดยในช่วงเช้ามีพิธีทางสงฆ์ร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคี และร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป ต่อด้วย ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก อ่านสารจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ปิดท้ายด้วยการร่วมกันพัฒนาสถานที่ และถ่ายรูปร่วมกัน ส่วนที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก อำเภอแม่สอด พันตำรวจเอกสมชายเดชแพร ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก นำข้าราชการในสังกัด ทำบุญเลี้ยงเพลพระ เนื่องในวันตำรวจแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีกำหนดการประกอบไปด้วย ข้าราชการตำรวจทุกนายพร้อมกัน พิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ พิธีปฏิญาณตนโดยผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก นำกล่าวคำปฏิญาณตน เป็นตำรวจที่ดี และอุดมคติตำรวจ ผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากอ่านสาร จากผู้บัญชาการตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมร่วมกันขับร้องเพลงม้าตำรวจในช่วงบ่าย จะเป็นกิจกรรมจิตอาสา ส่วนหัวค่ำจะร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน สำหรับการจัดกิจกรรมนี้สืบเนื่องจากวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายให้หน่วยงานในสังกัด จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ให้กับประชาชน และให้ประชาชนส่วนราชการอื่น เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของตำรวจ รวมทั้งเสริมสร้างภาพลักษณ์เกียรติภูมิ เกียรติยศ ศักดิ์ศรีของตำรวจ ภายใต้ปณิธานที่แน่วแน่ในการยึดประโยชน์อันไพบูลย์ของสังคมและประชาชนเป็นจุดหมายสำคัญ จึงได้จัดกิจกรรม การอ่านสารของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ กิจกรรมทางศาสนาพุทธ พิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิต จากเหตุการณ์ความไม่สงบในการปกป้องรักษาความสงบเรียบร้อย ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต รวมทั้งการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ เพื่อเป็นเกียรติแก่ข้าราชการตำรวจ และประชาชนผู้ที่ได้ทำประโยชน์แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจเอกสมชายเดชแพรผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากนะครับเนื่องในวันที่สิบสามตุลาคมของทุกปีนะครับเป็นวัน ตำรวจนะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่พวกเรา ภาคภูมิใจนะครับเป็นเกียรติยศ เป็นศักดิ์ศรีของพวกเรานะครับได้ พวกเราก็ได้มาร่วมกันนะครับทำพิธีเนื่องในวันตำรวจซึ่งทำเหมือนกันทั่วทั้งประเทศนะครับได้มีการ อ่านที่อ่านสาร ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีถึงข้าราชการตำรวจทั่วประเทศนะครับและส่วนหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะได้กล่าวคำปฏิญาณตนนะครับแล้วก็ร่วมร้องเพลงม้าตำรวจด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการ รำลึกระลึกและสร้างขวัญกำลังใจนะครับ ปลูกจิตวิญญาณความเป็นตำรวจในวันนี้นะครับสำหรับ ในวันตำรวจเนี่ยพวกเรานะครับก็ ฝาก ความรักและความปรารถนาดีนะครับสู่ประชาชนอำเภอแม่สอดนะครับในส่วนของตรงจังหวัดเมืองจังหวัดตากเนี่ยเราผิดชอบพื้นที่สองจังหวัดคือจังหวัดตากสุโขทัยนะครับว่าเราจะมุ่งมั่นนะครับปกป้อง รักษานะครับ ความมั่นคงของประเทศและดูแลนะครับความทุกข์สุขของประชาชนนะครับ ตาม นะครับ ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สัญญาไว้นะครับเป็น สิ่งที่ท่านบอกไว้ว่า พิทักษ์ชาติศาสน์กษัตริย์เป็นที่รักของประชาชนครับขอบคุณครับ
อำเภอแม่สอด กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด ทหารจากชุดเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ และป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตาก เข้ามอบสิ่งของช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย ไฟไหม้บ้านที่ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอดค่ะ ที่บ้านเลขที่ แปดสิบสาม บ้านห้วยบง หมู่ สิบสาม ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ซึ่งเป็นบ้านของนายแดงและครอบครัว ที่ได้รับความเดือดร้อนจากไฟไหม้บ้าน เมื่อคืนวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ทำให้บ้านได้รับความเสียหายทั้งหลัง โดยเบื้องต้น นายปรีชาเก่งกล้า ปลัดอาวุโส รักษาการนายอำเภอแม่สอด พร้อมด้วย กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตาก และองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กาสา ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก ลงพื้นที่เพื่อนำสิ่งของเครื่องใช้เบื้องต้น และทุนทรัพย์ มอบให้กับครอบครัวผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้กำลังสอบสวน เนื่องจากไฟไหม้ครั้งนี้ เพลิงได้ลุกไหม้หมด ทำให้พ่อแม่และลูกๆทั้งสี่คนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังดังกล่าว ไร้ที่อยู่อาศัย ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าเสียหายทั้งหมด จึงขอให้ทุกหน่วยงานเร่งระดมความช่วยเหลือต่อไป
ปลัดอาวุโส อำเภอแม่สอดนะครับ ในนาม รักษาการในอำเภอแม่สอด และพร้อมหน่วยราชการนะครับ ประกอบด้วยทางผู้แทนของผบชกลสี่นะครับ แล้วก็ทางท่านปภ เขตสองแม่สอดนะครับ แล้วก็สมาชิกเหล่ากาชาด วันนี้ก็ได้ทราบข่าวเป็นที่น่าเสียใจนะครับ ว่าบ้านพักของนายแดงเนี่ยได้ถูกไฟไหม้เมื่อคืนนี้นะฮะประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับ แล้วก็เพิ่งดับสนิทเมื่อเมื่อเช้านี้ ทางราชการก็เลยมาช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับนำสิ่งของที่จำเป็นเนี่ยของใช้ ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ผ้าห่มมามอบให้เพื่อบรรเทาการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ ส่วนการช่วยเหลืออย่างเป็นทางการเนี่ยทางอบตเนี่ยก็เขามีระเบียบการช่วยเหลืออยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ไม่มากเท่าจำนวนทรัพย์สินที่ที่เสียไปนะครับ ซึ่งบ้านอาจจะมูลค่าเป็นล้าน แต่ว่าการช่วยเหลือเนี่ยก็เพียงบรรเทาเบื้องต้นประมาณ สามสี่ หมื่นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นหน่วยทาง ภาคเอกชนหรือเหล่ากาชาดเนี่ยเขาก็มาช่วยเป็นสิ่งของ ซึ่งก็ไม่ไม่มาก เพราะนั้น ก็ต้องฝากทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือท้องถิ่นเนี่ยให้รณรงค์เน้นย้ำการ ดูแลฟืนไฟนะครับ คือมีคำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ว่าตัวตัวไปไฟดับ เพราะนั้นก็ต้องคอยเช็คนะฮะทั้งน้ำทั้งไฟอ่ะน้ำเปิดไว้ก็ก็เสียดายก็สิ้นเปลืองไป ไฟนี้ซ้ำร้ายนะครับ เพราะนั้นทุกครั้งที่ออกจากบ้านเนี่ยต้องเช็คหนึ่งสองสามในครัวอะไรเงี้ย อันนี้มันจะเป็นลักษณะป้องกัน เพราะว่าถ้ามันเกิดแล้วมันก็มีแต่ความเสียหายนะครับ ซึ่งก็ก็ต้องแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งครับ
บรรยากาศเทศกาลถือศีลกินเจในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ บรรยากาศเทศกาลกินเจอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่อนข้างคึกคัก ร้านอาหารเริ่มทยอยนำอาหารเจออกจำหน่าย ต้อนรับเทศกาลถือศีลกินเจ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ และในวันนี้เป็นวันแรกของการเริ่มต้น หลังจากที่เมื่อวานเป็นวันที่เรียกว่าวันล้างท้องปรับสภาพร่างกาย และที่แม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลหรือศาลเจ้าปุงเท่ากงหมาก็เช่นกัน ได้มีการทำความสะอาดกวาดล้างภายในศาลเจ้า และบริเวณหน้าแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล ทั้งนี้เพื่อรับประเพณีถือศีลกินเจ รวมทั้งมีการระดมแม่ครัวในการประกอบอาหารเจ ซึ่งจะเป็นประเพณีถือศีลกินผักที่ทางศาลเจ้าปุงเท่ากงหมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และเชิญชวนประชาชนผู้ที่ถือศีลกินเจ ไปร่วมรับประทานอาหารเจ ที่โรงเจกันได้ตลอดทั้งวัน ส่วนท่านใดที่จะนำอาหารไปรับประทานที่บ้าน ทางโรงเจมีบริการอาหารเจสองมื้อ คือ มื้อกลางวันวางปิ่นโตในเวลา สิบนาฬิกา รับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา มื้อเย็นวางปิ่นโตเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที รับปิ่นโตในเวลา สิบหกนาฬิกา อาหารเจ เป็นอาหารที่ปรุงขึ้นโดยไม่มีเนื้อสัตว์ และไม่ปรุงด้วยผักฉุนทั้งห้าชนิดได้แก่ กระเทียม หัวหอม หลักเกียว กุ้ยช่าย และใบยาสูบ เนื่องจากการงดเนื้อสัตว์ และหันมาบริโภคธัญพืชในธรรมชาติ เพื่อให้ได้มาซึ่งโปรตีน ส่วนใหญ่ได้แก่ ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง ซึ่งนอกจากจะเป็นการถือศีลและรักษาประเพณีแล้ว ร่างกายยังขับถ่ายของเสียออก ไม่มีสารพิษตกค้าง สารอาหารที่มีคุณค่าในพืชผักและผลไม้ จะช่วยให้ระบบขับถ่าย และระบบย่อยอาหารเป็นปกติ เมื่อรับประทานเป็นประจำ โลหิตจะถูกฟอกให้สะอาดขึ้น เซลล์ต่างๆของร่างกายจะเสื่อมสลายช้าลง อายุยืนยาว มีผิวพรรณสดใส ตาแจ่มใสไม่พร่ามัว ร่างกายแข็งแรง ดังนั้น การกินเจจึงไม่ใช่เพื่อให้เกิดผลดีต่อจิตใจเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมถึงการมีสุขภาพที่ดี และการสร้างบุญสร้างกุศลอีกด้วย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก จัดประชุมคณะกรรมการเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการพยาบาลค่ะ ที่ห้องประชุมเพชรชมพูชั้น ห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก โดยคณะกรรมการเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการพยาบาลจังหวัดตาก ได้จัดการประชุมเครือข่ายพยาบาลทั้ง เก้า อำเภอ เพื่อพัฒนาศักยภาพของการพยาบาลในจังหวัดตาก โดยมีนางสาวพนิดากาวินำเป็นประธาน ตามที่กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายในการพัฒนาคุณภาพการพยาบาลแบบเครือข่าย เพื่อให้สถานบริการพยาบาลทุกระดับดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายในการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการพยาบาลให้มีระบบมาตรฐานการพยาบาล จึงได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการพยาบาลขึ้น ซึ่งมีหน้าที่ในการพัฒนาคุณภาพการพยาบาลของสถานพยาบาลในระดับจังหวัด กำหนดแนวทางและกลวิธีดำเนินการพัฒนาคุณภาพการพยาบาลของสถานพยาบาลในหน่วยงานและจังหวัด นางสาวพนิดากาวินำประธานคณะกรรมการเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการพยาบาลจังหวัดตากกล่าวว่า การประชุมเครือข่ายพยาบาลในครั้งนี้ เพื่อชี้แจงนโยบายกำหนดทิศทางในการที่จะพัฒนาศักยภาพของการพยาบาลในจังหวัดตาก เพื่อจะได้ทำความเข้าใจในนโยบายและแผนปฏิบัติงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และการประชุมในครั้งนี้มีวาระสำคัญคือ การแต่งตั้งคณะกรรมการเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการพยาบาลจังหวัดตากใหม่ เนื่องจากคณะกรรมการชุดเดิมได้ครบวาระแล้ว บรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลมวลชนอำเภอแม่สอดครับ ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในรอบชิงชนะเลิศ เพื่อเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันไทยคัพระดับจังหวัดค่ะ ที่สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลมวลชนอำเภอแม่สอดครับ ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชิงชนะเลิศระดับอำเภอ เพื่อคัดทีมเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันไทยคัพระดับจังหวัด โดยได้เริ่มจัดการแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และมีทีมที่เข้าแข่งขันประกอบด้วย ทีมเทศบาลนครแม่สอด ทีมบรรจงโชคชัย ทีมกันชัยยูไนเต็ด ทีมโรงเรียนสรรพวิทยาคม โดยมีวัตถุประสงค์ในการแข่งขัน เพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคี ความเป็นมิตร และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จนทำให้การแข่งขันกีฬา บรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้เป็นอย่างดี และสำหรับวันที่ สิบสอง ตุลาคม เป็นการแข่งขัน รอบชิงชนะเลิศ ระหว่าง ทีมเทศบาลนครแม่สอดกับทีมบรรจงโชคชัย และผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมเทศบาลนครแม่สอดเอาชนะทีมบรรจงโชคชัยด้วยคะแนน สี่ ประตูต่อศูนย์ และสำหรับคู่ทีมโรงเรียนสรรพวิทยาคม กับทีมกันชัยยูไนเต็ด แข่งกันเพื่อชิงที่สาม ปรากฏว่าทีมโรงเรียนสรรพวิทยาคม เอาชนะทีมกันชัยยูไนเต็ดด้วยคะแนน สาม ประตูต่อสอง ชิงตำแหน่งที่สามไปได้ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจาก ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ที่สนับสนุนสถานที่ในการจัดการแข่งขันกีฬา และคณะนักกีฬาภายในอำเภอแม่สอดที่ได้ร่วมแข่งขันกีฬา อย่างมีน้ำใจเป็นนักกีฬา จนทำให้การแข่งขันในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดี และสามารถคัดเลือกตัวแทนระดับอำเภอ เพื่อเข้าแข่งขันในระดับจังหวัดต่อไป
ไอ้จิต ไอ้จิตไอ้บัส นู่นไอ้ บอลไอ้ อืม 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 โอ้ พังหมดอ่ะ ว่าจะเอา เอฟ ห้าศูนย์มาใส่ไง
มากเลย
มาเด็กเก็บบอลฮะกันยัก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  <laughs> ป่า
รองเท้าผู้ชายอะค่ะ
มันหญิง <laughs> ปลาแต่เนี่ยปลาที่อยู่บนเนี่ย เอาแล้ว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 ไม่ล้ำหน้าด้วย เออ มันมืดเนาะ
แม่นค่ะ
<laughs>
แล้วเกิดมันมันพลาสติกอะเนาะ
นะ ต่อให้มีปุ่มก็ยังต้องให้มันตึกสไลด์ไป อืม อืมอืมอืม โอ้ย ถ้ามีรอซ้ำไหมนะมีสิทธิ์เลย อืม เอาเงี้ยวเอาเงี้ยว น่าเตะออกมาเงี้ยวเงี้ยว โอ้ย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  อย่านะ <laughs> เออเต็มมาเต็มมาเต็มมา ว้า จังได้เปรียบ
สังเกตว่าทีที่มีต่างชาติที่มันจะอยากได้เลยนะ
เออ
ตัวมันใหญ่อะค่ะ
ไอ้ยะไอ้ยะเออน่ะเตะออกไปเลย ลงเออ เออ กลับบ้านเรา
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้กันแล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพาลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ